ผมพร้อมพันธ์บุรพานะ ทุกวันนี้ท่านรู้ในนามนักข่าวนักจัดรายการ แต่จริงๆผมเป็นทหารครับ ผมเป็นทหารที่เข้าไปเรียนนักเรียนสิบเพื่อที่จะไปรบเวียดนาม ไปรบลาว แต่บังเอิญว่าพอจบมาปุ๊บ ลาวแตกแล้วครับ แต่มามีเรื่องราวในบ้านเราคือในช่วงนั้น ตั้งแต่ปี 2518 เป็นต้นมาเนี่ย คอมมิวนิสต์ที่มีการเคลื่อนไหวนี่มีความเจริญรุ่งเรืองครับ เมื่อก่อนคนทหาร คอมมิวนิสต์ต้องมาหว่านล้อมมาเขาเรียกว่ามาชักชวนเขาเรียกปลุกระดม เข้าไปครับ แต่พอหลังจากนั้นมาคนไปสมัครเป็นคอมมิวนิสต์ในป่าเยอะครับ ก็เลยมีคำสั่งที่ 66/23 คือการเมืองนำการทหาร ตอนนั้นพลเอกมนัสรัตนโกเศศอยากได้ทหารในพื้นที่ครับ เป็นคนในพื้นที่มาเพื่อทำงานการเมืองครับ ก็มาได้ผมคนหนึ่งมาอยู่กรมนจังหวัดนครพนมครับ ผมได้รับการแต่งตั้งให้เป็นหัวหน้าชุดปฏิบัติการจิตวิทยาปจครับ มาประจำอยู่บ้านนาบัวเนี่ยครับ พอผมเข้ามาปุ๊บแล้วผมรู้ว่า เอ๊ะทำไมนะ คนนาบัวก็ใจดีทุกคนนะครับ ถ้าเขาไม่ใจดีนะเขายิงผมตายแล้วครับ เพราะมาเมาเหล้าขาวกับเขาทุกวันครับ นะเพราะผมก็คิดว่า เอ๊ะทำไมนะเราถึงจะเข้าใจกันได้ เพราะว่า ผมมารู้ว่าทำไม คนบ้านเราต้องไปเป็นคอมมิวนิสต์ผมก็ตอนนั้นก็ ศึกษาเรียนรู้ครับ พี่ผมเนี่ยเอาตำนานเหมาเจ๋ตุงมาอ่านครับ อยากเป็นคอมมิวนิสต์เหลือเกินครับ พาไปหน่อยกูจะไปสมัครมันอยู่ตรงไหนอะไรประมาณนี้นะครับ พี่ผม ฉันจะไปรู้ยังไงนี่ ในที่สุดนะครับ ผมมาทำงานทางการเมืองนี่ปืนผมไม่พก ผมเอาวอลันทีคณะหนึ่งเห็นไหมเป็นคณะชุดปฏิบัติการจิตวิทยามาประจำที่บ้านนาบัว แล้วผมก็เรียนรู้เรื่อยๆที่ผมจำแม่นคือยายมดมัดมาเปล่า มีไหมยายมดมัด นั่นอยู่ในคอมมิวนิสต์นะน่ะถ้าอยู่คอมมิวนิสต์เขาเรียกว่าสุขนิยมปฏิวัติครับ ไอ้ผมนี่ เป็นทหารปจวนี่ถ้าคอมมิวนิสต์เขาเรียกอะสุขนิยมปฏิวัติเหมือนกัน เราก็เลยใช้ในการตรงนี้สื่อเอ๊ะทำไมเราจะต้องมาฆ่าแกกัน แต่เราก็แสดงความเห็นใจกับพี่น้องประชาชนชาวบ้านนาบัวว่าถูกบีบบังคับอย่างไร เช่นเมื่อก่อนบอกว่าเป็นคอมมิวนิสต์เหรอมันจะมีพวกหมวกแดงนะ มาลากไปสอบสวนอย่างท่านว่าเลยนะครับ ผู้หญิงสวยๆก็ข่มขืนอะไรประมาณนี้ นะเสร็จแล้วเขาเอาประเด็นนี้มาชักชวน มาปลุกระดมคนไหลเข้าป่าไปหมดครับ แล้วก็ยัง มาพูดในเรื่องของชนชั้น เช่นไปโรงพยาบาลโอ้ยแค่เป็นเจ้าแม่นายจะเป็นเพื่อนเอิญเพื่อนหาเข้าไปเนี่ยเพื่อนเขาบอกว่าของนำไปอำเภอก็เหมือนกันเห็นไหมครับไอ้ตรงนี้คนก็เห็นความแตกต่าง เพราะตอนนั้นราชการคุมก็เรียกว่าข่มขู่อะไรอ่ะพี่น้องประชาชนอย่างมาก คนก็หลงเชื่อเข้าไปอยู่ในป่าครับ ทีนี้พอมีคำสั่งที่ 66/3มาเนี่ยเขาว่าการเมืองนำการทหารนี่คืออะไร นะครับทางกองทัพภาคที่2ตอนนั้นท่านพลเอกเปรมเนาะ ก็จัดให้มีการอบรมนะข้าราชการนั่น ลุงอ้วนเนี่ยผมจำได้แกเป็นวิทยากร เราก็พอเข้าใจคำว่าการเมือง การเมืองคือการที่เราทะเลาะเบาะแว้งกันไม่ได้ชนะไม่ได้เอาชนะกันด้วยอาวุธ แต่เอาชนะกันด้วยคำพูดเพราะถ้าหากว่าชนะด้วยคำพูดนี่มันต่างคนต่างวินครับ ผมก็มาทำงานนั้นครับพยายามเข้าไปหาพี่น้องประชาชนก็พอเข้าได้ลึกๆผมก็จะบอกว่า ผมนี่นะไปส่งพี่น้องประชาชนเนี่ยทั้งทหารตำรวจตายเนี่ยไปเผาที่วัดมหาธาตุ กรุงเทพมหานคร พอ เอาไปนะครับคอมมิวนิสต์ก็มีอสก็มีทหารก็มีเอาธงชาติปิดไว้นะครูบาอาจารย์ที่เป็นอสก็มีเอาธงชาติไว้ที่ตายนะครับพอเปิดหน้าดูคนไทยทั้งนั้นแล้วเราฆ่ากันทำไมคำพูดนี้ก็เป็นวลีเด็ดของผมที่เอามาใช้กับบรรดาพี่น้องชาวนาบัว และผมรู้ว่าชาวนาบัวนี่มีความรักสามัคคีเป็นคนที่พูดจาเข้าใจง่ายหรือใครจะเถียง เป็นการชักชวนให้พัฒนาได้ง่ายครับ
ขออนุญาตลุงพร้อม
ครับ
มานาบัวในช่วงพ.ศ.ไหนครับ
2525นะเป็นหลัก
อ๋อครับ
ครับผม
ครับ
25เป็นหลักตอนนั้นคอมมิวนิสต์เฟื่องฟูมากครับ
อืม อืม
ตอนนั้นเนี่ยเราก็เริ่มที่จะเข้าใจกันแล้วจนในที่สุดเรามีการมอบปืนใช่ไหมปี2525โดยพลเอกอาทิตย์กำลังเอกครับนะฮะผมก็เข้ามาลุกลบก็คือหมายความว่าเข้ามากับพี่กับน้องมาทักชวนมาทำอะไรต่อมีอะไรมาพัฒนาเป็นหมู่บ้านสันตินิมิตครับ
อ๋อ
พี่น้องประชาชนก็หันเข้ามาให้ความร่วมมือในที่สุดเราก็มาจับมือกันว่าเราเข้ามาร่วมพัฒนาชาติไทยด้วยกันไหมเราคนไทยด้วยกัน
อ่า ครับ
นะครับผมนั่นก็คือสิ่งที่จุดสำคัญเรามอบอาวุธปืนแล้วเขาเข้ามาอยู่บ้านเราผมก็ไปจัดหมู่บ้าน
อ่า
อะไรอ่ะพัฒนาหมู่บ้านอะไร บ้านอะไรที่อยู่
ทสป
อันนี้นี่อยู่บ้านท่าพนมแบบบ้านอะไร บ้านชาติพัฒนาใช่ไหมครับผมให้เป็นหมู่บ้านอยู่จากวันนั้นมาจนถึงวันนี้ครับ
ชาติพัฒนา อ่า
ที่สุดแล้วก็คือ ในที่สุดถ้าหากว่าคนไทยเราทะเลาะกันอย่าไปยิงกันครับ
ครับ
มีอะไรมาพูดจากันทำความเข้าใจกันครับเพราะไหนๆเราก็คนไทยด้วยกันครับ
ครับ ครับขอบคุณครับขอบคุณลุงพร้อมครับ เพิ่งทราบว่าท่านเป็นทหารเนาะนะครับก็อันนี้ก็คือ เขาเรียกว่ามีทั้ง ผู้ที่ทำหน้าที่อันนี้ท่านทำหน้าที่ในช่วงปลายเนาะก็คือ2525นี่ผมก็ไม่อยู่บ้านแล้วนะครับผมจากบ้านไปตั้งแต่2522เนาะนะครับก็ ผมก็จะพิเศษนิดนึงนะครับไปเรียนไม่เหมือนชาวบ้านนะครับไปเป็นนักบินอยู่10 ปี <laughs> ครับต่อไปผมขออนุญาตมาที่ท่าน อาจารย์วิชาญนะครับฤทธิธรรมนะครับผมได้อ่านบทกลอนของท่านอาจารย์เนี่ย นานแล้วนะครับผมซึ้งมากเลยนะครับท่านเขียนบทกลอนได้ไพเราะจริงๆนะครับท่านอาจารย์วิชาญขอเชิญท่านอาจารย์ได้พูดถึงแนวคิดอุดมการณ์ของทหารป่าของสหายเนี่ยมันเป็นยังไงและเราจะ มาช่วงสุดท้ายมาที่ ผู้นำชุมชนเราเนาะได้ต่อยอดพัฒนาต่อไปนะครับครับเชิญครับ
ขอบคุณครับอาจารย์ครับ ในฐานะที่นำลูกศิษย์มา ศึกษาที่นี่นะครับด้วยความตระหนักรู้ว่า เยาวชนเนี่ยทำยังไงเขาจะสนใจประวัติศาสตร์นะครับฉะนั้นก็ขออนุญาต เล่า ภาพกว้างๆของความเป็นมาว่า ทำไมมันถึงเกิดแตกเสียงปืนที่นี่นะครับแล้วก็ส่วน คำตอบที่ให้กับอาจารย์ถามว่าแล้วอุดมการณ์7 สิงหาเป็นอย่างไรนะมันก็ต้องมาคู่กับและอุดมการณ์ของฝ่ายรัฐเป็นอย่างไรด้วยนะครับซึ่งบอกตามความเป็นจริงนะ อุดมการณ์7 สิงหายังไม่มีตอนนั้นนะ ตอนสมัยนั้นนะ ตอนที่คือคุณพ่อก็บอกแล้วว่าไม่รู้ด้วยว่า สหายคืออะไร ฉะนั้นไม่ต้องไปหาว่าอุดมการณ์ตอนนั้นคืออะไรตอนนั้นยังไม่รู้เราจะรู้ก็ต่อเมื่อเราได้ศึกษาประวัติศาสตร์ย้อนหลังนะครับความเป็นชาติยังไงก็ต้องมีความทรงจำไว้ไม่งั้นไม่เป็นชาติที่มีรากเหง้านะครับทีนี้ ก็จะขอพูดถึงว่า เหตุการณ์สงครามประชาชนนะครับตัวนี้มันเป็นสงครามประชาชนระหว่างฝ่ายรัฐกับฝ่ายพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยมันเป็นสงครามที่ ไม่จำเป็นต้องเกิดนะ ไม่จำเป็นต้องเกิดเลยถ้าเกิดเราเป็นประเทศที่ มีความเป็นตัวเองแล้วก็เป็นประเทศที่ใหญ่พอสมควรแต่นั้นเราเป็นประเทศกึ่งอาณานิคมของอเมริกานะยุคนั้น คืออเมริกันสั่งให้เราต่อต้านคอมมิวนิสต์ต่อต้านโซเวียตต่อต้านเวียดนามลาวกัมพูชาเหล่านี้ที่เป็นคอมมิวนิสต์ฉะนั้นประเทศไทยเนี่ยเราร่วมมือกับอเมริกาพูดง่ายๆเราไม่ได้ร่วมมือหรอกเราถูกบังคับ ให้ความร่วมมือ ดังนั้นฝ่ายรัฐบาลซึ่งคุมกองทัพเนี่ยก็ต้องมีหน้าที่ ทำให้คอมมิวนิสต์เนี่ย ไม่เติบโตและถูกกำจัดไปนี่คือภาพกว้างๆก่อนที่จะมาเกิดเหตุณที่บ้านหมู่บ้านของเราเนี่ยที่ให้ลูกหลานได้ศึกษาเล่าเรียนตรงนี้ความเป็นจริงทำไมผมถึงบอกว่ามันไม่จำเป็นต้องเกิด จริงๆพรรคคอมมิวนิสต์เนี่ยมันเกิดขึ้นได้ทั่วโลกในสากลใช่ไหมครับในประเทศฝรั่งเศสเขาก็มีพรรคคอมมิวนิสต์ลงเลือกตั้งแข่งขันกันไปก็ได้เป็นผู้แทนเป็นสวเป็นอะไรก็ตามมีสมาชิกกระทั่งประเทศใกล้ๆเราประเทศญี่ปุ่นที่เราเป็นต้นแบบเนี่ยนะฮะเขาก็เป็นประเทศที่มีจักรพรรดิเขาก็มีพรรคคอมมิวนิสต์พรรคแรงงานลงสมัครรับเลือกตั้งแข่งขันแล้วก็ได้รับเลือกตั้งไม่ได้เป็นรัฐบาลแต่ก็ อยู่ในระบอบรัฐสภาปกติ ประเทศไทยของเราเชื่อไหมครับเราเคยมีสสพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยนะฮะ มีเพียงสมัยเดียวแล้วก็เพียงหนึ่งคนเท่านั้น ในปี 2489 นะครับรัฐธรรมนูญฉบับนั้นให้มีพรรคคอมมิวนิสต์แล้วก็ลงรับสมัครเลือกตั้งได้เราก็ได้อาจารย์ประเสริฐทรัพย์สุนทรเป็นสสเพียงคนเดียวของพรรคคอมมิวนิสต์ประเทศไทย แล้วพอ 2490 ก็เกิดการยึดอำนาจใช่ไหมอันนี้ครั้งนี้ที่เปลี่ยนแปลงอันนี้มันจะส่งผลให้เกิดสิ่งที่เรียกว่าการสงครามประชาชนพอ 2490 ยึดอำนาจแล้ว รัฐธรรมนูญ 2489 ที่อนุญาตให้มีพรรคคอมมิวนิสต์ได้เนี่ยก็ถูกลบทิ้งไปแล้วก็เกิดพระราชบัญญัติ ว่าด้วยการต่อต้านคอมมิวนิสต์ขึ้นส่งผลในทางกฎหมายให้พรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยเป็นพรรคผิดกฎหมาย ฉะนั้น การ เคลื่อนไหวของคอมมิวนิสต์ ใน อินโดจีนเนี่ย แล้วก็เพื่อจะก่อกำเนิดประเทศไทยเนี่ยจึงถูกบีบให้เป็นวิธีการใต้ดิน เพราะว่าขึ้นบนดินไม่ได้ถูกจับใช่ไหมดังนั้นเราจะเห็นว่าตัวแทนทางการเมืองของเรานักการเมืองของบ้านเราเนี่ยครูเตียงครูครองเนี่ยจะถูก มอบ มันก็เพราะเกินไปมอบแล้วยัดข้อหาว่าเป็นคอมมิวนิสต์แล้วก็พอให้เป็นคอมมิวนิสต์แล้วก็ตายได้เลยโดยไม่มีการสอบสวนใดๆทั้งสิ้นพอคุณเป็นคอมมิวนิสต์ดังนั้นเพราะพระราชบัญญัติเนี่ยมันทำให้พรรคการเมืองที่ชื่อว่าพคทเนี่ยผิดกฎหมายจริงๆพคทก็มาทีหลังนะครับตอนกำเนิดก็ชื่อว่าพรรคคอมมิวนิสต์สยาม แล้วก็มาใส่แห่งประเทศไทยทีหลัง ดังนั้น พูดโดยรวบรัดเพื่อให้ลูกศิษย์ลูกหาได้เข้าใจเนี่ย ฝ่ายรัฐบาลไทยโดยการ บีบหรือมอบหมายโดยอเมริกาเนี่ยให้รัฐบาลไทยต่อต้านคอมมิวนิสต์ แต่คอมมิวนิสต์ ในประเทศไทยก็ได้กำเนิดขึ้นแล้วเขาก็ใช้วิธีการแบบเหมาเจ๋อตุงคือสงครามประชาชนนะครับ People War หรือ Civil War ทำการเคลื่อนไหวเพื่อ คำว่าสงครามประชาชนแปลว่า แย่งชิงมวลชนนั่นแหละแย่งชิงประชาชนเราจะเห็นว่า สายภูมิที่เข้ามาจากฝั่งลาวมาทำการ หามวลชนมาพูดคุยผูกมิตรปรับทุกข์แล้วก็เล่าเรื่องราวอุดมคติในบริเวณแถบถิ่นนี้นะแถบถิ่นนี้ภูพานมุกดาหารสกลนครนครพนมเนี่ยมันเป็นแอเรียของ พื้นที่ประวัติศาสตร์ทั้งหมดจะเห็นว่าเหตุการณ์คล้ายๆกันนี้เกิดขึ้น เพียงเฉพาะว่า หมุดหมายทางประวัติศาสตร์เนี่ยทั้งฝ่ายรัฐและฝ่ายพกทเนี่ยซึ่งปะทะกันมาโดยตลอดก่อนหน้านั้นนะครับมีการฆ่ากันมาโดยตลอดนะแต่มันไม่เป็น ทางการไม่เป็นหมุดหมายเหมือนเราทะเลาะกันน่ะก่อนที่เราจะประกาศเป็นศัตรูกันเราทะเลาะกันหลายครั้งแล้วแต่คราวครั้งนี้7 สิงหาที่บ้านนาบัวเนี่ยมันมีการปะทะกันโดยกลุ่ม หนุ่มสาวสหายนะครับโดย คุณปู่กองศิลป์จิตมาศนี่แหละนะครับที่เป็นผู้เสียสละณตรงนี้นามสกุลจิตมาศราชศิลป์แถวนี้คือ กลุ่มสหายชาวนา ยุคปะทะดังนั้นเมื่อมันเป็นการปะทะ ครั้งใหญ่และเป็นข่าว อย่างครึกโครมฉะนั้น พรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยก็เลย เหมือนถูกบีบให้ประกาศแล้วยังไงก็เมื่อปะทะแล้วเพราะว่าฝ่ายรัฐเนี่ยใช้วิธีการ ฆ่าเรียบเผาเรียบมาตั้งนานแล้ว วิธีการอันนี้เพิ่งมาดังในช่วงหลัง ที่นาทรายหรือว่านาหินกองแต่ก่อนนั้นก็สั่งฆ่าเรียบเหมือนกันฉะนั้นพคท.พรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยก็เลยต้อง ถูกก็เลยตัดสินใจประกาศคือเป็นการประชุมสมัชชาประชุมที่สว่างแดนดินด้วยตอนนี้นะครับที่ดงพระเจ้านะแล้วประกาศเป็นมติ ของพคท.ว่าเอาละ เราจะประกาศเป็นศัตรูกับฝ่ายรัฐและประกาศใช้การต่อสู้ด้วยกำลังอย่างเต็มที่ มันประกอบกับ ฝ่ายรัฐเองนะครับก็ทำอย่างนี้มาตั้งนานฉะนั้นมันจึงเป็นหมุดหมายคือปักหมุดเอาไว้ว่า7 สิงหา 2508 เป็นการประกาศเป็นศัตรูแล้วก็แย่งชิงมวลชนระหว่างรัฐและพรรคคอมมิวนิสต์ประเทศไทย และหมู่บ้านในนี้เป็นหมู่บ้านประวัติศาสตร์ก็เพราะว่าหลังจากปะทะกันเสร็จแล้วเนี่ยถูกปิดล้อมแล้วสตอรี่หรือเรื่องราวที่เกิดขึ้นในหมู่บ้านเนี่ยมันเป็นความทุกข์การบีบคั้น การข่มเหงรังแกกันอย่างไร ให้ลูกศิษย์ก็ไปสอบถามเอาจากทุกท่านที่อยู่ตรงนี้นะครับ นั้นอุดมการณ์ของ7 สิงหาเนี่ยเขาเรียกว่าอุดมธรรมนะอุดมธรรมคือความเท่าเทียมความเป็นธรรมรัฐมีอำนาจแต่รัฐจะต้องใช้อำนาจนั้นเพื่อบำรุงความสุขและแก้ปัญหาชาวบ้านไม่มาบีบคั้นชาวบ้าน ให้เป็นเพียงผู้ถูกปกครอง เวลาเรียกร้องความเป็นธรรม ก็เสมือนว่าเป็นผู้ที่เรียกร้อง เกินสิ่งที่ควรได้ซึ่งความเป็นจริงไม่ใช่นะฮะ ลุงสหายตั้งเนี่ยพูดไว้ตั้งนานลุงสายวิหารพูดไว้ตั้งนาน นะแล้วก็รวมทั้งดวงวิญญาณของแม่แตงทองด้วยนะครับก็พูดเรื่องพวกนี้ว่าไม่ต้องการอะไรต้องการความเป็นธรรมความเท่าเทียม โรงพยาบาลโรงเรียนก็ควรจะกระจายมาทางนี้บ้าง ท่านเหล่านี้ท่านต่อสู้ไม่ได้เพื่อตัวเองนะต่อสู้เพื่อลูกหลานดังนั้นอุดมธรรมของท่านเนี่ยมองไปเพื่อทุกคนไม่ได้เรียกร้องเพื่อตัวเอง นะครับอันนี้คือสิ่งที่ เล่ารูปธรรมให้ลูกหลานฟังนะครับขอใช้เท่านี้ก่อนครับอาจารย์ครับ
ครับครับขอบคุณอาจารย์ วิชาญนะครับจากม.สกลนครนะครับครับ เรา มาที่ท่านอาจารย์จากม.นครพนมแล้วกันนะครับเนาะท่านอาจารย์สุริยาสัก มอง ความคิดมองอุดมการณ์ของสหายยังไงขอความรู้จากท่านอาจารย์ด้วยนะครับ ครับแล้วจะไปที่ท่านผู้นำท่านนายกท่าน กรรมการนะครับ
ครับก็ ต่อเนื่องจากอาจารย์วิชาญแล้วกันนะครับ จริงๆแล้ว รัฐ รวมถึงการต่อสู้ของสหายในพื้นที่นี่มันก็เป็น อยู่ในภาพของการต่อสู้ของ ระหว่างฝ่ายซ้ายฝ่ายขวาของโลก ในทศวรรษ 1960 ซึ่งมันเข้มข้นมากๆนะครับ ผมยกตัวอย่างชัดๆนะฮะนครพนมนี่ นักวิชาการอเมริกันนะ เขาเรียกว่านักมนุษยวิทยาอเมริกันหลายคนนะครับเข้ามาศึกษาในประเทศไทย ในช่วง ทศวรรษ 1950 60 เช่น ลอริตันชาร์ป ชาวเอฟคายและอะไรต่างๆเนี่ยที่ลงมาในพื้นที่ภาคอีสานเนี่ย รวมถึงจะมีโปรเจกต์บางอย่างที่ศึกษาหมู่บ้านชนบทไทยนะครับ มีโปรเจกต์ที่ดังมากๆคือ บางชันโปรเจกต์ ศึกษาหมู่บ้านที่บางชัน นะครับ เพื่อศึกษาว่า ถ้าหากที่เรา ภาคอเมริกา นะครับโดยเฉพาะ CIA ที่อยู่เบื้องหลังเนี่ยนะครับจะออกแบบการต่อสู้กับ ภาคประชาชนโดยเฉพาะในสงครามประชาชนของฝ่ายซ้ายเนี่ยจะทำแบบไหนนะครับตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดในพื้นที่นครพนมคือประมาณปี 2505 คือการจัดตั้งฐานทัพอเมริกัน นะครับโดยกองทัพเรือ อเมริกันนะครับต้องบอกว่ากองทัพเรือนะครับนี่ไม่ใช่กองทัพอากาศแต่ว่าก็เป็นกองทัพเรือ ของอเมริกันที่มาจากโอกินาวาที่ญี่ปุ่นนะครับบินลงมาที่นครพนม แล้วก็ออกแบบจัดตั้งสนามบินนครพนม นะครับเพื่อปฏิบัติการต่อต้าน นะนี่เป็นส่วนหนึ่งนะครับทั้งในจังหวัดนครพนมและในลาวรวมถึงในเวียดนามนะครับ นอกจากนั้น นักวิชาการอเมริกันยังมีโปรเจกต์ที่น่าสนใจอย่างหนึ่งนะครับเขาทำหนังสือ6เล่ม นะครับชื่อว่าจังหวัดนครพนม นะครับหนังสือ6เล่มนี้มีความหนาประมาณเล่มละ 2,000 หน้า นะครับ 2,000 หน้าตีพิมพ์เป็นภาษาอังกฤษครึ่งหนึ่งภาษาไทยครึ่งหนึ่งนะครับเล่มที่1พูดถึงสภาพภูมิศาสตร์ทั้งหมดของจังหวัดนครพนม เล่มที่2พูดถึงสภาพเศรษฐกิจทั้งหมดของนครพนม เล่มที่3พูดถึงโรงพยาบาล เล่มที่4พูดถึงถนนหนทาง และมีเล่มสุดท้ายที่น่าสนใจคือทำแผนที่หมู่บ้านชนบททั้งหมดของจังหวัดนครพนมเป็นแผนที่เดินเท้าพล็อตทุกจุดนะครับอันนี้ชี้ให้เห็นถึงการเตรียมตัวนะครับในการทำเขาเรียกว่าสงครามต่อต้านนะครับซึ่งมัน ถ้าเอาหมุดหมายจริงๆมันน่าจะ ปะทุขึ้นหนักมากๆหลังปี 1949 หลังจากประเทศจีนปฏิวัติสำเร็จนะครับแล้วก็รัฐบาลในประเทศไทยมีแนวโน้มที่จะ ถูกฝ่ายทหารเข้ามามีอำนาจมากยิ่งขึ้นนะครับ ดังนั้นในยุคนั้นสิ่งที่เรียกว่าปัญหาภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ก็คือปัญหาภาคอีสานเนี่ยก็จะถูกมองว่าเป็นพื้นที่ที่ต้องจัดการนะครับ อันนี้คือ ส่งผลให้ มีการออกแบบวิธีการสกรีนคนอย่างที่สหายหลายท่านพูดนะครับ คนที่ไม่เป็นคอมมิวนิสต์ก็อาจจะถูกเขาจับไปรีด เขาจับไปสอบสวนนะครับ จนอย่างที่อาจารย์คุณพร้อมพันธ์บอกสักครู่ว่าถ้าไม่ใช่ก็ต้องตอบว่าใช่อะไรแบบนั้นนะครับ ผมคิดว่าในช่วงนั้นถ้ามันวัดเป็นสี ที่บอกว่าพื้นที่ใดที่ถูกมีความกดดันทางการเมืองมากที่สุดในประเทศไทย ก็คงจะต้องชี้ชัดมาในแถบนครพนมสกลนครมุกดาหารอะไรแถบนี้นะครับ ดังนั้นภาพการต่อสู้ของอุดมการณ์7 สิงหาเนี่ยไม่ใช่อุดมการณ์เฉพาะในประเทศไทย แต่ว่ามันเป็น จิ๊กซอว์ตัวหนึ่งที่อยู่ในภาพใหญ่ของอุดมการณ์ของโลกนะครับ จนมันคลี่คลายลงประมาณปี 1991 นะครับ หลังจากนั้นพวกเราถึงกลับมา ระลึกถึงเหตุการณ์แบบนี้ได้ใช่ไหมครับ ที่นครพนม พวกเรามาสร้างอนุสรณ์สถานที่นี่ได้ ที่บ้านนาจอกสร้างอนุสรณ์สถานโฮจิมินห์ได้นะครับ แล้วก็ผมไปที่ไหนก็ได้ยินเกี่ยวกับ สหายเยอะแยะเลยนะฮะ ที่นาแกก็มีหลุมอีเลิศอะไรพวกนี้นะครับ ดังนั้นผมคิดว่าในอนาคตเนี่ยถ้าจะต่อยอดก็คือพื้นที่นครพนมสกลนครแล้วก็มุกดาหารเนี่ยอาจจะพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงความทรงจำนะครับ เกี่ยวกับการเคลื่อนไหวของพี่น้องสหายนะครับ โดยอาจจะมีรูทที่น่าสนใจก็อาจจะเปิดฉากจากที่บ้านนาบัวนะครับ ต่อจากนั้นเราก็สามารถที่จะ ไปศึกษาในพื้นที่อื่นๆได้นะครับ ประวัติศาสตร์ อย่างที่คุยกับผอ.ศักดาท่านพูดได้น่าสนใจนะครับ เราทำในฐานะประวัติศาสตร์ท้องถิ่นเนี่ย เราไม่ได้พูดถึงเรื่องการเมืองอะไรมากนัก แต่ว่าอย่างที่อาจารย์วิชาญบอกนะครับ รัฐใดก็ต้องมีความทรงจำนะครับ รัฐพยายามจัดการกับความทรงจำนะครับ แต่ว่าความทรงจำภาคประชาชนก็จะต้องพยายามที่จะ บอกเล่าเรื่องราวของตัวเองนะครับ โดยเฉพาะที่บ้านนาบัวนี่ด้วยครับ ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณอาจารย์สุริยาจากม.นครพนมนะครับ ชุมชนนาบัวนะครับเรา ทำมาเป็นปีที่ 21 นะครับก็ โดยจริงๆแล้วโดย ผู้นำชุมชนโดยท่านผู้ใหญ่ท่านสอบต.และก็ที่ปรึกษาของชุมชนอย่างเช่นท่านพ่อชมแสงผมและก็ใครๆอีกหลายท่านนะครับที่มาร่วมกันจัดงานในวันนี้นะครับก็คืออยากจะให้ ชุมชนได้เข้าใจด้วยนะครับว่า สิ่งที่เราทำเราไม่ใช่สหายนะครับโดยส่วนมากเลยก็ไม่ใช่สหายมีสหายเนี่ยอย่างเช่นมานั่งเนี่ยมีสหายอยู่2 คน นะครับแต่ว่าทำไมเราจึงทำ เรา จริงๆแล้วอยากจะให้ชาวบ้านได้มาร่วมเสวนาด้วยเพื่อที่จะได้เข้าใจว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยเราอยากจะ สร้างบ้านเราให้เป็น หมู่บ้านที่มีประวัติศาสตร์ที่น่าศึกษาเรียนรู้ความไม่เข้าใจกันเรียนรู้ความ แตกแยกอะไรต่างๆเพื่อที่จะปรับ ความคิดและก็มาสู่การพัฒนาต่อยอดต่อไปอย่างนี้นี่คือความตั้งใจของเราเราจึงได้มาทำนะครับแต่ว่าพี่น้องชาวบ้านบางคนก็อาจจะ ยังไม่ได้เข้าใจในหัวใจของเราตรงนี้นะครับก็ วันนี้นะครับก็ถือว่าได้เรียนรู้ร่วมกันนะครับโดยเฉพาะผู้นำเราที่มานั่งอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็อยากจะส่งไปที่ท่านผู้นำเราไม่ว่าจะเป็น ท่านนายกหรือว่าท่านกรรมการท่องเที่ยวซึ่ง เป็นตัวแทนของบ้านเราอย่างเงี้ยนะครับได้ฟังแนวความคิดของท่านว่าท่านจะส่งเสริมท่านจะต่อยอดท่านจะขับเคลื่อนชุมชนเราอย่างไงนะครับเชิญท่านนายกครับท่านนายกภักดีสุมารีครับ
ครับเรียนผู้ เข้าร่วมเสวนาทุกท่านนะครับด้วยความเคารพทุกท่านนะครับ กระผม เป็นนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเนี่ยสมัยแรกนะครับก็เพิ่งจะได้4 ปีนะครับก็ทีนี้ การฟังการบรรยายสรุปหรือเสวนากันมาเนี่ยมัน20 ปีแล้วพวกเรานะครับ ก็ทุกฝ่ายก็มองเห็นความลำบาก ทุกอย่างมันเกิดขึ้นในปัญหาพวกนั้นนะครับมาตลอด ฉะนั้นในช่วงที่ผมกำลังอยู่ตรงนี้ก็กำลังจะทำสถูป7 สิงหาขึ้นมาให้เป็นหมู่บ้านประวัติศาสตร์ที่พวกเรานั้นไม่ได้กำหนดว่า อาจจะต้องเป็นฝ่ายนั้นฝ่ายนี้นะครับก็จะเอาความสำคัญทุกอย่างให้มาผนวกกันเพราะว่า ทุกพื้นที่ทุกประเทศหรือว่าทุกชุมชนเนี่ยย่อมมีประวัติศาสตร์ที่ยาวไกลนะครับแต่ตรงนี้ก็เลยจะมาหาข้อสรุปว่าณวันนี้ทำอะไร นะครับตรงนี้โคกหินแห่ของเรานะครับวันนี้เราได้ตั้งข้อบัญญัติองค์การบริหารส่วนตำบลขึ้นมานะครับก็เงินไม่ได้มากครับ 400,000 เพื่อให้เป็นการเริ่มต้น เรียกว่าสถูปหรือว่าอนุสรณ์สถานวันเสียงปืนแตกขึ้นมานะครับขึ้นมาโดยจะใช้งบประมาณในปีนี้ บังเอิญว่าพวกเราเนี่ยไป ขออนุญาต
ที่สร้างมันมีปัญหาอยู่นิดหนึ่งก็คือที่สร้างของเรานั้นมันเป็นที่ของป่าชุมชน ตอนแรกก็ว่าเป็นที่ของที่สาธารณะก็คงไม่ยากขอไปก็ไม่ได้ทีนี้ก็มาติดป่าชุมชนนี่ก็ต้องได้ข้อสรุปสุดท้ายเมื่อวันสองวันนี้บอกว่ามันต้องผ่านคณะกรรมการ ในระดับประเทศก่อนนะครับของกรมจะต้องออก ในราชกิจจานุเบกษาก่อนว่าเรายกเลิกป่าชุมชนนั้นเพื่อจะต้องให้เป็นป่าช้าวังลงโต่งของเราแต่ก่อนเนี่ยมันก็เลยเวลาตรงนี้มันจะติดอยู่นิดหนึ่งก็รอหนังสือประกาศเป็นราชกิจจาตรงนี้ออกมา วัตถุประสงค์ตรงนี้จริงๆก็ด้วยความรู้สึก ที่ผมเองก็ได้อยู่ในวงการเมืองก็มานานนะครับฉะนั้นก็มาได้ข้อสรุปในใจว่าถ้าเราปล่อยให้เรื่องอย่างนี้ไปเรื่อยๆฟังนักวิชาการหลายท่านได้ พูดมาก็ผนวกสุดท้ายก็คือ เราจะต้องเอาวิกฤตตรงนี้ให้มันเป็นโอกาสก็คือในส่วนการต่อสู้เราลำบากในจิตใจในเรื่องนั้นก็มาแล้วแต่วันนี้เรายังมาต่อสู้เรื่องเศรษฐกิจอีกนะครับหมู่บ้านประวัติศาสตร์นาบัวเนี่ยได้ยินเป็นหมู่บ้านแต่พอเข้ามาเศรษฐกิจเราก็ไม่ได้กระเตื้องอะไรมากมายก็เลยจะให้เกิด7 สิงหาขึ้นมาเนี่ยเพื่อจะให้เกิด การท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์ขึ้นมานะครับสถานที่เรากำหนดเรียบร้อยแบบออกเรียบร้อยแล้วแต่เรื่องยังติดแค่ข้อกฎหมายเรื่อง ขอยกเลิกป่าชุมชนแค่นั้นนะครับ ขอเพิกถอนไม่ใช่ยกเลิกขอเพิกถอนป่าชุมชนเป็นครั้งสุดท้ายแล้วก็จะได้มีโอกาสได้สร้างเลยนะครับตรงนี้ ก็เลยมีโอกาสที่จะต้องให้ชุมชนเรานี่ได้รับทราบว่า เราสร้างตรงนี้ขึ้นมาเราไม่ได้จำเพาะเจาะจงแต่บรรพบุรุษที่เราเห็นอยู่ด้านหลังบรรพบุรุษที่เคยสร้างมาเคยเป็น รัฐมนตรีก็มีนะครับที่ได้มาต่อสู้ในเรื่องเหล่านี้แต่ก็มีความสำคัญอย่างยิ่งแล้วพวกเราก็จะ พอสร้างตรงนี้ได้ก็จะเอา พูดสำคัญที่อยู่ในประวัติศาสตร์ของเรามารวมกันเพื่อให้ชุมชนเราได้ศึกษานะครับแล้วก็ขอให้ชุมชนของเรานี่มีโอกาสได้ลืมตาอ้าปากในเรื่อง